สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อิ๋วจะมานำเสนอที่ดินที่หายากมากๆในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ดินในตำบลน้ำแพร่นะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะคะ จะรายล้อมด้วยวิวภูเขาค่ะ ชมคลิปให้จบนะคะ จะได้รู้ว่าที่ดินตรงนี้สวยยังไง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อิ๋วจะพามาชมที่ดินที่หายากมากๆในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งที่ดินที่อิ๋วพูดถึงเนี่ยจะมีไม่กี่ที่เท่านั้น อย่างเช่น ช่างเคี่ยน สุเทพ แล้วก็ที่นี่เลยค่ะตำบลน้ำแพร่นะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ค่ะ เป็นวิวภูเขานะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นวิวภูเขาค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นลำเหมืองค่ะ ที่ยาวเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาเลย เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะติดถนนนะคะ แล้วก็จะเป็นทางลาดเนินขึ้นมา เป็นที่ดินนะคะ แล้วก็หน้ากว้างประมาณ 50 เมตรนะคะ ส่วนลึกเข้าไปประมาณ 150 เมตรค่ะ นี่เลยนะคะ เนินแบบเหมือนเนินเขาเล็กๆอะค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาด้านหน้านะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กว้างมากๆเลยนะคะ ที่ดินผืนนี้นะคะ มีขนาด 5 ไร่ 64 ตารางวานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างตรงนี้ค่ะ อยากจะบอกว่ามันกว้างมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ด้านข้างนะคะ จะติดลำเหมืองธรรมชาติเลยนะคะ จะเป็นลำเหมืองที่แบบ ขนาดใหญ่อะค่ะ ไม่ได้เล็กๆนะคะ ก็คือเข้าไปข้างในเลยค่ะ ถ้าเราทำดีๆนะคะ น้ำก็อาจจะไหลเนาะแบบตอนนี้มันอาจจะมีแบบ เป็นต้นไม้ปลูกอยู่ข้างๆนะคะ นี่เลย และส่วนด้านนี้ค่ะ หันไปนะคะก็ ที่ดินผืนนี้นะคะ คือเขาอะ จะ ทำรั้ว ลวดหนามนะคะ ไว้แบบเหมือน เป็นเขตแดนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ นี่เลยเป็นรั้วลวดหนามเนาะแล้วก็เป็นวิวภูเขาเช่นกันค่ะอยากจะให้เห็นนะคะ ด้านข้างเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนเลคอะค่ะ เป็นวิวเลคแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่อีกที่นึงนะคะ แต่ว่าเราสามารถได้วิวเลคตรงนี้ค่ะ นี่เลยด้านนี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะในส่วนของข้างในนะคะก็จะมีทั้งต้นไม้นะคะหลายๆต้นเนาะ เราสามารถซื้อมาปลูกเพิ่มได้นะคะที่ดินผืนนี้นะคะเหมาะสำหรับ คนที่อยากซื้อไว้แบบทำบ้านนะคะ บนเนินเขาเนาะแล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะเห็นวิวข้างล่างแล้วก็หรือว่าใครอยากซื้อไว้ลงทุนก็สามารถซื้อแล้วก็ทำเป็นแบบ แบ่งเป็นแปลงอะค่ะแปลงละประมาณ300ตารางวานะคะทำเป็นบ้านก็จะได้บ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวค่ะซึ่งบริเวณแถวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับที่เขาซื้อทำเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนโฮมสเตย์คือเขาจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้อะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะนี่ค่ะนี่ก็จะมีต้นแบบไผ่เล็กๆนะคะแบบไผ่ต้นเล็กๆที่มันไม่เป็นกอใหญ่เนาะ นี่เลยแล้วนี่ต้นอะไรไม่แน่ใจเราอาจจะต้องซื้อมาปลูกเพิ่มเนาะแล้วก็อาจจะปรับพื้นดินตรงนี้ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะอยู่ตรงตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะคะซึ่ง ใกล้ๆนี้เลยก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ ที่แบบคนมาเที่ยวกันเนาะ ออกถนนไปนะคะจะสามารถเข้าได้2ทางนะคะก็คือทางหนึ่งเข้าทาง ขึ้นเสมิงนะคะอีกทางหนึ่งก็จะเข้าทาง ถนนคันคลองค่ะที่จะไปสันป่าตองค่ะแต่ยังไม่ถึงนะคะก็เลี้ยวเข้ามาตรง อบต.น้ำแพร่นะคะเข้ามาเลยเข้ามาไม่ไกลค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่นี่นะคะจะไปสนามบินก็ประมาณไม่เกิน20นาทีค่ะก็ถึงสนามบินแล้วค่ะใกล้ๆก็จะมีกับแบบกาดฝรั่งกาดตลาดแม่เหี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะไม่ไกลเลยนะคะนี่เลยค่ะสุดที่นะคะเนี่ยเขาก็จะทำรั้ว ลวดหนามไว้นี่ค่ะ ลมเย็นมากๆเลยค่ะส่วนทางนี้ ด้านนี้เลยค่ะ ด้านหลังที่เนี้ยนะคะตามโฉนดแล้วอะอิ๋วเห็นนะมันจะเป็นรูปคล้ายๆตัว L ค่ะก็คือด้านหน้าประมาณ30เมตรใช่ไหมคะตรงเข้ามาแล้วก็จะแบบ แล้วก็จะมีข้างหลังอะค่ะที่มันเหมือนตัว L คือยาวไปอีกอะค่ะน่าจะสักประมาณ100เมตรน่าจะได้อะค่ะตรงนี้นะคะแบบกว้างความกว้างของข้างหลังอะนะคะ ด้านหลัง ลำเหมืองค่ะก็จะทะลุถึงด้านหลังเลยนะคะ นี่เดินยังเหนื่อยเลยค่ะกว้างมากๆค่ะนี่ก็จะเป็นแนวลำเหมืองแต่เราจะอยู่สูงกว่าลำเหมืองอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ลำเหมืองธรรมชาติเลยนะคะเนี่ยที่ดินเราก็จะเนี่ยค่ะเขาจะทำรั้วลวดหนามมาเลยค่ะที่ดินเราก็คือถึงลงถึงข้างล่างเลยนะคะเนี่ยค่ะด้านนี้ก็ถึงตรงนู้นเลยค่ะต้นถึงสุดลำเหมืองถ้าเราแบบปรับปรุงดีๆนะคะตัดต้นไม้ก็ทำเป็นเหมือนรีสอร์ทหรือว่า คาเฟ่ที่แบบเหมือนมีที่นั่งติดลำเหมืองติดริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่ดินที่อิ๋วพามาชมในวันนี้ย้ำอีกทีนะคะที่ดินตรงนี้มีขนาด 5 ไร่กับ 64 ตารางวานะคะอยู่ในตำบลน้ำแพร่ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะสามารถติดต่ออิ๋วตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านบนนี้ได้เลยค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วทำคลิปต่อๆไปอีกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพด้วยนะคะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ